40 พูนสวัสดิ์สะกดถูกไหมเนี่ย สภาพ สนุกไหมน่าเบื่อมากพี่จริง น่าเบื่อมาก มันไม่มันเท่าดูที่ต่างประเทศอะจริง
อืม
จริง
นี่ก็มาโชว์เฉย
ไม่หมายถึงว่าแบบคือมันไม่ใช่แค่แบบนักเตะที่เตะพอแต่แบบมันแบบมันเป็น feel แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเหมือนกองเชียร์มันแบบมันไม่สนุกเท่าแบบดูต่างประเทศอะ
อืมอืม เออ
แบบหงเศร้าเลยถูกใช่เลยหงเศร้าเลย
เออ
คือแบบไม่ได้เสียดายที่แบบบอลแพ้แต่เสียดายที่แบบบรรยากาศไม่มัน
อืม
มีพ่อพันคอเหมือนกันเลยนี่พันคอ พันคอ จริงเสียดายเสียดาย เสียดายบรรยากาศ คอหนูก็มีให้เนใช่เหรอเก็บไว้ที่ระลึก น้องเนี่ยทีมเดียวกันใช่วันนี้เราแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าเราชนะแน่นอนเดี๋ยว วันนี้นักเตะเราหมดแรงไง ดูจากการวิ่ง คิดว่าแบบนักเตะน่าจะแบบหมดแรงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวไปเจอกันพรีเมียร์ลีกไปล้างแค้นไปล้างแค้น 4-0 เจ็บสาหัสใช่เจ็บสาหัสมากจริงถ้าแพ้สัก 1-0 นะจะไม่แบบจะไม่อายเลย 4-0 นี่อายอยู่นะ 4-0 เนี่ย ใช่ป้าบรรยากาศจริงป้าบรรยากาศพี่บรรยากาศแบบมันไม่ปังเลยบรรยากาศ
เนี่ยไปดูไม่ดูเนี่ยเออไปดู
ฮะ
โอเครถไฟฟรีออกแล้วหนึ่งคัน
วันหน้าต้องชนะใช่ ต้องมีแพ้มีชนะบ้างนะ พี่แจ็คเป็นยังไงบ้างขอรีวิวหน่อยค่ะเอิม <laughs> รีวิวไงดีอ่ะอันนี้ก็ดีครับผม สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ เราไม่เชียร์บอลแต่เราดู <laughs> ใช่หรอ สนุกก็โอเค เต็ม10ให้เท่าไหร่สำหรับวันนี้ รูปเกมเนี่ยให้ถ้ารูปเกมเนี่ยให้ประมาณ 5แล้วกันนะ บรรยากาศให้3ให้ต่ำไปเลยไหมเนี่ยไม่เป็นไรหรอก มันไม่หนุกอ่ะมันแบบ มันเชียร์กันไม่มันอ่ะ คืออยากมาดูบรรยากาศเฉยๆแต่แบบบรรยากาศคือแบบนั่งหงอยเลยอ่ะแบบคือมันแบบไม่ใช่แค่ฝั่งลิเวอร์พูลที่เงียบแต่แบบฝั่งแมนยูก็แบบเงียบเหมือนกันคือแบบมันพยายามคือฝั่งแมนยูอ่ะพยายามที่จะทำให้มันสนุกเลยนะแต่แบบ มันก็มีแค่แบบไม่เยอะอะที่แบบ มันไม่มันอ่ะบรรยากาศมันไม่มันอ่ะจริงทุกคน เอ็นดูพี่น้องเชียร์คนละทีม ใช่ใช่ ใช่จริงๆเชียร์คนละทีมทุกคนเลยพี่คนโตก็เชียร์เชลซี เชียร์คนละทีมเลยครับ นี่กำลังกลับบ้านใช่ไหมใช่แล้วแต่รถติดมากเลยออกไม่ได้นี่ <laughs> นี่เลยมานั่งไลฟ์สดเนี่ยเบื่อ
สีคันหนึ่ง
ฝนมันตกแหละวันนี้ใช่ใช่ฝนตกครับ ดูไม่เป็นต้องฝึกดูนะจริงสนุกนะฟุตบอล เขาบอกว่าสาแก่ใจพี่เนกกับน้องนัทแล้ววันนี้ใช่ไหมพี่เป็นเด็กแมนยูวันนี้ รถน่าติดมากแน่เลยติดสุดๆรถอะจริงพี่ สุดๆเลยครับ กลับไปอาบน้ำสระผมนะได้เลยครับผม จริงมันไม่ค่อยมันอะใช่ไหมบอลไม่เดือดเลยเหมือนดูบอลแบบบอลมิตรภาพอะ นักเตะจับมือกันแบบเนี้ยไม่มันเลยอะแบบบอลไม่เดือด เละนะเพื่อนเละสิครับรออะไร ตีหนึ่งจะถึงบ้านใหม่นั่นนะสินี่ก็ลุ้นอยู่จะเที่ยงคืนแล้วอีกชั่วโมงหนึ่ง เที่ยงคืนน่าจะได้เพิ่งออกดูทรงนี้ น้องเนมอยู่ไทยนานไหมครับ เอ่ม กลับประมาณ5 กันยาครับผม บอลมิตรภาพจริงจริงแบบนักเตะเดินจับมือกันออกสนามแบบเนี้ยคนละทีมแบบเนี้ยโหถ้าดูในบอลพรีเมียร์ลีกไม่มีนะอย่างเงี้ยจริง แบบลูกตั้งเตะแบบเนี้ยเตะเล่นสั้นถ้าเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะโยนไปครึ่งสนามแล้ว จริงบอลไม่มันบอลไม่มัน ดูแล้วหงุดหงิดอะ ทำไมวันนี้เดย์ดูไม่เหมือนนี้ล่ะทำไมหรอ แสงไฟหรอหรืออะไร ฟิลเตอร์บอกอารมณ์สุดใช่โกรธมากโกรธสุดๆ น้องเนชื่อจริงหนูมีความหมายไหมคะชื่อจริงเนติว่าอะไรครับ ผู้นำ
ผู้นำสูงสุด
ด้าน ผู้นำสูงสุด
ทางกฎหมาย
ทางกฎหมายครับผม น้องเนแค่เหรอลูกนิดหน่อยครับผิดหวังผิดหวังเละไปหน่อย <laughs> ฟิลเตอร์ชัดเจนมาก ใช่แล้ว ฟิลเตอร์คือโกรธสุด น้องเนนได้เล่นกับชูชูหรือยังคะได้เล่นแล้วครับได้เล่นแล้ว ทุกคนหวีดเนหมดเลยในทวีตใช่เหรอ เนต้องไปดูแล้วในทวีตเนี่ย ชื่อเพราะจังเลยขอบคุณครับพ่อเป็นคนตั้งนะ มากับพี่เนทสองคนเหรอใช่แล้วครับมาดูกับพี่เนท พาพี่เนทมานั่งฝั่งลิเวอร์พูล
เหลือสองคันเอง
อุ้ยทำไมฟิลเตอร์เป็นอย่างเงี้ย
เตอร์มันร้อยอ่ะเออ
ไม่แล้วคือมานั่งเขาเรียกมาเล่น มาดูสองรอบก็คือแพ้สองรอบเลยลิเวอร์พูล
ใช่เราเคยดูด้วยกันตอน2019เนาะตอนที
ใช่แล้วก็ร้องเพลง่ไงนะ
อังกฤษมันมากอันนั้นอ่ะ
ร้องเพลง <laughs> ตลกมากร้องไม่เป็นร้องของลิเวอร์พูลไม่เป็นก็ตามเขา
อันนั้นมัน
เออสักอย่างมันต้องร้องว่าไงนะ
ใช่มันร้องว่าอะไรอะไรอะไร
เออก็ได้อะไรอะไรอะไร
แล้วอะไรอะไร จริงจริงช่วงนั้นคือแบบมันมาก
อะไรอะไรอะไร
จริง
คันเบนจะเข้ามาอีก
เขาเป็นบทเลยอันนี้หมดไป
มันมากพี่เนทคือแบบพี่วันนี้เนี่ยต้องเก็บอาการ
อะไรนะ
<laughs> วันนี้พี่เนทต้องเก็บอาการไงใช่ไหม
ใช่วันนี้เผลอตบมือด้วย
เผลอตบมือ
<laughs> เผลอตบมืองงมาก
เออตบมือไปฮามากจริง นี่พ่อจะได้ออกแล้ว
ไม่คือคันนี้มาไง
นี่ไงโอ้แต่คันหลังไม่มีแล้วนี่มีแต่มอเตอร์ไซค์แล้ว รีวิวพี่แจ็คหน่อย รีวิวพี่แจ็คหน่อย
แท็กซี่ไปแล้วโอเค
แจ็ค ถึงบ้านกันกี่โมงคะเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นครับผม
แท็กซี่ไปไหนอ่ะ นี่แหละครับได้ออกแล้วครับตอนแรกกะจะนั่งมอไซค์แว้นไปเนาะครับ
นี่ไงได้ออกแล้ว
เย้เป็นไทยแล้วจ้า
<laughs> ได้ออกแล้ว เนี่ยโล่งเลยพ่อเชื่อนี่ครับ ส่วนนี่หัวเราะส่วนพี่เนทลมดี ใช่เลย
ตลกเนาะแบบเธอตบมือ
พี่เนทอะเผลอตบมือไปฮามากเลย
เย้ไม่รู้เหมือนกันก็แบบเย้
เชียร์คนละทีมเหรอ
เขาก็คงงงเนาะว่าแบบทำไม ตบมือทำไม
แต่ไปนั่งคนละฝั่ง
จริงพี่เนทเผลอตบมือไปฮามากเขาคงเขาแบบงงเลยอะ ดูฝั่งดูลิเวอร์พูลไม่ใช่เหรอ
แล้วตลกมากเลยครูบอกว่าไงนะนี่ไงตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> งงมาก
ไม่ไงก็แบบก็ตัวจริงมันแล้วแต่มันก็เล่นดีขึ้นจริงนะแต่แบบ
แต่ดีขึ้นจริงแต่ว่าก็ไม่
แต่นักเตะมันแบบไม่ฟิตอะเนาะมันแบบมันกดดันนั่นแหละครับ
ทำให้ดูแมนยูเป็นเด็กฝึกคือเก่งเลยอ่ะ
จริงจริงเออกลายเป็นเด็กแมนยูเก่ง
ดูเก่งเลย
ดูเก่งมากเด็กแมนยู
เสียบ เข็มขัดมา เสียบไม่ต้องขาดอะไร
นี่พี่เน็ตดูสนุกมากแต่น้องดูเฉยๆ ใช่ใช่แต่มันบอลชนะไงอย่างเงี้ยแหละแต่แบบแต่บรรยากาศเนี่ยว่ามันไม่เท่าไหร่จริงๆเนี่ยวันหลังให้พี่เน็ตไปนั่งดูแมนยู ขัดดวงเราลูกใช่ไหมใช่วันหลังเนี่ยว่าเนี่ยต้องไปอยู่
ใช่ต้องไปดูแมนยูแล้วแหละ
ดูฝั่งแมนยูแล้วแหละขัดดวงพี่เน็ตหน่อย พี่เน็ตชอบสวนอะ
พี่ชอบส่วนจริง
พี่เน็ตชอบสวน รอบหน้าน้องเนไปฝั่งเด็กผีมั่งจี ได้เลยครับได้เลยต้องไปฝั่งเด็กผีแล้ว แต่ถ้าลิเวอร์พูลยิงเข้าจะเชียร์ไม่มันนะสิ <laughs> มีแต่คนบอกน้องเนดูฝั่งแมนยู น้องเนคือเซ็งอ่ะลูก สนุกไหมน้องเนก็โอเคครับบรรยากาศถือว่ามาดูบรรยากาศนิดหน่อย โตเป็นหนุ่มแล้วพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยโห ครับพี่แอม เฮ้ย วันนั้นเนี่ยเหมือนเจอพี่แอมด้วยที่สยามวันที่เขา เปิดตัวลิเวอร์พูลแมนยูอ่ะพี่แต่เนทักพี่ไม่ทันพี่เดินเร็วมาก
เอาดีครับพี่แอม
ใช่พี่แอมทักมาพี่แอมบอกว่า
สวัสดีครับ
ไหนไหนไหน
โหหน้าคือ
ไม่มีไฟไงเอ้าฟิลเตอร์เนี้ยมันไม่แย่เลย
เตอร์อีกอะ
ถอดฟิลเตอร์ก็ได้นะ หน้าสด นี่ไงหน้าสด
เดี๋ยวนี้แบบถ่ายพี่แจ็คก็คือแบตหมด
พี่แอมบอกว่าไหนไหนไหนรูปพี่แจ็คไหนรูปพี่แจ็ค
พี่แจ็คถ่ายพี่แจ็คจนแบตหมดเลยครับ
ใช่ไปหมดเลย <laughs> หน้าสดครับหน้าสด นี่คือหน้าสดเลย ฟิลเตอร์ลอยไง <laughs> ตอนกลางคืนใส่ฟิลเตอร์แล้วฟิลเตอร์ลอยนะครับ
ซอยนี้มันสรุปเลยอะ
เดี๋ยว
น่าจะทะลุไป
รู้ไปไม่ได้ย้อนกลับไปเนอะ
ตามทางเดี๋ยวก่อนดูก่อน เทปกีตาร์
ในอายุ17ครับผม ไม่ต้องใส่หรอกฟิลเตอร์เอาไม่ได้ดิฟิลเตอร์เรามันโกรธแค้นอะ ตี 2ถึงบ้านไม่หรอกนี่ออกจะได้ออกจากซอยแล้วครับผม ตอนแรกติดอยู่ในซอยประมาณชั่วโมงหนึ่งนึกว่าจะได้ถึงบ้านเที่ยงคืนตี 1แล้ว
ก็คือบ้านไกลมาก
ไม่ใช่บ้านเราใกล้มากนะจริงมันไม่ได้ไกลนะ
จริงๆน่าจะแวนมอไซค์มาเองนะ
ใช่ <laughs> คือบ้านเราใกล้มากเราควรถึงแล้วนะจริง
คุณมานี seriously
วันนี้ฝนตกตรงนี้โดนฝนไหมนิดหน่อยครับโดนนิดหน่อย ได้ตาดำแล้วใช่ เลี้ยว ขวาไหมครับ หายใส่ฟิลเตอร์กดกันกดอยู่กดอยู่ หาฟิลเตอร์ก่อน ไม่มีฟิลเตอร์อ๋อย ฟิลเตอร์กดอยู่ไหนอะ ฟิลเตอร์กดหาย แต่หัวใจแทน เจอพี่รอบหน้าทักพี่เลยได้เลยพี่เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยว ตะโกนเรียกเลยครับผม <laughs> หน้ารามรถติดมากใช่ครับติดมากนี่มาออกตรงไหนแล้วก็ไม่รู้
ต่อตรง The Nine
บอลก็แพ้เงินก็เสียแย่มาก <laughs> เข้าใจเลยเข้าใจเลย
เดี๋ยวส่วนตัวดีกว่าตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ย หิวข้าวเปล่ายังไม่หิวเลยครับ แว่นไปไหนนี่ใส่แว่นแล้วมันจะสะท้อนแสงอ่ะเนี่ยเลยไม่ได้ใส่ครับผม
จะตั้ง
<laughs> อยากเห็นหน้าตอนนี้อยู่ชูชูหรอได้เลยเดี๋ยวไว้ไป เล่นกับชูชูนะ ออกซอยหาไทย65แน่ๆเลยไม่รู้เลยเนี่ยไม่รู้ซอยอะไรเลยพ่อในทำให้ไหม
เดี๋ยว
คะไม่พ่อหลง
ไม่งั้นเดี๋ยวนี้จับ Google Map ให้
เดี๋ยวดูให้อันนี้
กลับบ้านกันดีนะคะได้เลยครับผม
ถูกแล้ว พ่อตรงไป
เอาจริงคือถ้ากลับแบบ
ตรงไว้ไหม
กลับเขาเรียกอะไรนะโมไซค์คือจะดีมากสะดวกมากทุกคน
เดี๋ยวนะ ไม่ไหนอะ
ทำไมมันวนวะ
แต่ไม่ได้คิดว่าแบบ
ตรงไปก็ได้
ตรงนี้น่าจะออกมาเร็วกว่านี้ จะไม่มารถหรอพี่เนไม่ครับไม่นี่ไม่คนไม่ค่อยมารถนะครับเล่นโทรศัพท์บนรถ
ตรงไปครับตรงไป
ชินแล้วแหละ
เดี๋ยว
ถ้าเมารถก็ดีหลับจะได้หลับเลย
ตรวจสอบ เฮ้ยนี่มันจะถนนอยู่
ฟิลเตอร์หนู ทำมีลายตามากลูกใช่หรอนี่เปลี่ยนฟิลเตอร์ให้แล้ว ไม่ชอบฟิลเตอร์เนี้ยน่ารัก
ตรงไปพ่อ
ฟิลเตอร์โกรธมันหายอ่ะเนี่ยยังโกรธอยู่เลยนะ
นี่มันร้านเบียร์อะไรตรงนี้
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
แมนยูทั้งใจได้ไหมได้เลยไม่ติดกันครับ ถึงบ้านไปจ้าอยากกลับแล้วเหมือนกันครับผม คิดถึงบ้าน หนูงั้นไปกับพี่เนสรูปฟิลเตอร์พี่เนส
อะไรนะ
สัก
นี่เหรอ
อ๋อขอบอกว่าให้แบนไปกับพี่เนสพี่เนสขับเนซ้อนนี่โมไซค์
ใช่ จะถึงไหมเนี่ย
แล้วก็ซ้ายหรือตรง
แล้วก็
นี่จะมาต่อมหาลัยไทยไหม
ซ้าย
ซ้ายใช่ไหม
ไม่น่าครับน่า
ซ้ายใช่ไหม
จะจบที่อังกฤษเลยครับ
ใช่ ต่อมหาลัยที่อังกฤษมาเนี่ย
จองอ่ะตอนมหาลัยที่อังกฤษสิ
จริงแล้วเนี่ยคิดยัง เฮ้ยปีหน้านี่ปะ
ไม่อีก2 ปีครับ น่ากลัวพี่เนส
อยากกินอะไรป่ะจ๊ะอยากกินอะไรไหม อ๋อนี่
อยากกลับบ้านแล้วครับ
อ๋อมาออกตรงนี้ ปั๊มน้ำมันนกหนังปั๊มน้ำมัน ติดอีกตามคอ
จริงอะทางที่ the best ที่สุดก็คือหลังราม หมายถึงแบบตรง
อ๋อ
เส้นนั้นนะเพราะตรงนี้มันก็ติดเขากลับรถ
อ๋อ
แต่ก็ยังดีนะ
ใช่แล้วครับอยู่กับพี่เนทครับมาดูบอลกับพี่เนทนะ
ไม่แต่ก็คือน่ากลัวมากงบปิดไป
ไม่น่ากลัวที่ออก
ติดห้าวะ
ไปไหนอ่ะ
ซอยหน้าก็ได้เอาเหมือนกัน
อืมถ้าฟัง เหมือนกันแหละ
อันนี้มันซอยมันออกได้หมดอยู่แล้ว
กำลังกลับบ้านครับผม พี่เนทใส่เสื้อผมแต่เชียร์ผีใช่แล้วเนี่ยบอกให้พี่เนทใส่นะเพราะมาดูกันเองไงต้องใส่ แบตจะหมดแล้ว
ครั้งหน้าไปนั่งเด็กผีนะนี่
จริงเพื่อจะเป็นผู้ชนะ
ปรากฏเด็กผีแพ้อีก
<laughs> นั่นน่าอยู่ที่พี่เนทแล้วแหละ หน้ารามหรือหลังรามรถก็ติดนะ ใช่ครับนี่มาออก
แต่ถ้าหลังรามมันของพวกเรามันออกทางเส้นใหม่มันไม่ติดไง
หลังราม ใช่ ไม่แต่ว่าเราจะไปถึงตรงเส้นใหม่มันจะติดไง
มอไซค์
ใช่จ้าถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ติดแน่นอน จะถึงบ้านหรือยังคะยังเลยครับเพิ่งออกมาจากราชมังได้ ไม่เกิน100 เมตร ใช่แบตเนี่ยก็หมดตอนแรกเนี่ยอยู่ในราชมังแบตเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ
เน็ตอยากกินอะไรเปล่า
ไม่กินครับ พ่อจะกินอะไร
เปล่าถามว่าหิวว่าจะได้ไปให้
ไม่มีอะไรแวะเรา
ติดมากนะถึงตี 3จ้าแต่บ้านในใกล้นะคือถ้ามันหลุด
อู้
เนี่ยหรือตรงนี้ไปก็ถึงแล้วสะพาน
ไปได้ใช่หลุดได้ก็ถึงแล้วครับผม นี่มาออกไหนเนี่ยออกลาดพร้าวเหรอ
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่พระรามเก้า
อ๋อ
น่ารัก
พระรามเก้า 45
ไม่ทำไมมันมีเนี่ยอ๋อนี่มันเป็นไอ้นี่ทำไมทางด่วน นึกว่าที่เขาทำแอร์พอร์ตลิงก์ตรงลาดพร้าว
พระรามเก้า45
งงเลยว่าออกลาดพร้าวได้ไง อ๋อ อันนี้อ๋อ get แล้ว get แล้ว ยืมแบบพี่เนทมาไลน์นี่มี power bank นะ
ก็ชาร์จอยู่ไม่เหรอ
ไม่ได้ใช้มันสายมันสั้น
อาจจะชาร์จป่ะ พอแล้ว
เดี๋ยวไป ขอบคุณครับเน็ตก็คือชีวิตขิงไม่หยุด ไม่ได้เจอพี่ตะไค ยังไม่ได้เจอพี่เจมส์เลยครับ น้องเนตัวสูงมาก ใช่เหรอพี่เจเนแล้วเหรอครับ แต่เนก็สูงนะ108 185ถ้าออกลาดพร้าวต้องมี คนขอลงนะครับ โทรศัพท์ร้อนนิดหน่อยนิดหน่อยพี่
ติดกับรถแน่ๆเลย
มันรถไหลรถไหล เยอะเยอะ
สูงจริงเนสูง185ครับผม สูงไหม <laughs> จะได้เจอน้องเนก่อนน้องเนกลับไทยไหม เอ่ม ได้เจอครับ เจอในทักได้นะ แต่ทุกคนจะจำเนได้ไหมครับข้างนอก น้องเนนิ้วสวย นิ้วยาวไง นิ้วเนยาว นี่จะถึงบ้านแล้วพี่ทุกคน รถไม่ติดแล้วครับผม อีกประมาณ ไม่เกิน10 นาทีแน่นอน เป็น FC เนได้ปะ โอ้โห ยินดีเลยครับพี่ เนมางานวันที่17ไหมคะ งานวันเกิดพี่เน็ตใช่ไหม ไปแน่นอนครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น้องเนวันอาทิตย์นี้มาเจอกันได้เลยครับ ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เราต้องเงยหน้าคุยกับแก ขนาดนั้นแล้วเหรอ มันติด พี่เนตีมันติดพี่เนนะ
อ้าวเหรอ
แล้วคือแบบมันน่ากลัวมากอะจริง คือแสงไฟมันโดนนี่ ไปเหรออยากเจอมาครับมา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม ในชอบเล่นกับชูชูนะก็เข้าไปเล่นบ้างครับ ชูชูชอบแบบมานั่งตาแป๋วเลยอ่ะ วันนี้เนเจอชูชูตอนเช้าแบบ11 โมงเนี่ยแล้วแบบ ก็จะแบบชูชูจะแบบมานั่งตรงแบบข้างๆข้างๆเขาเรียกนะข้างๆกระจกใช่ไหมแล้วแบบเนก็ทำเป็นเดินถอยหลังเดินถอยหลังแบบเดินตรงไปข้างหน้าเดินถอยหลังไปเนี่ยแล้วแบบชูชูก็แบบมองตาม <laughs> ตลกมาก แล้วก็หน้านิ่งๆ เดี๋ยวบินจากใต้ไปเจอนี่โห สุดยอดครับผม แพรวพราวเหมือนพี่เน็ตไม่ไหวอ้าว บ้าบอพี่ ใครจะเทียบพี่เน็ตได้
มัน
ชูชูอ้อนเนไหมอ้อนนะแต่ชูชูแบบ หน้าตาแบบ หน้าเหมือนเขี้ยว หยุด6 วันกรุงเทพแค่หน้าปากซอย <laughs> ได้เลยครับผมเน วนๆอยู่แถวๆนี้แหละครับ
4 โมง
ชอบกินอะไรไหมไว้ซื้อฝากผมนี้กินได้หมดเลยพี่แบบชิวๆชอบกินทุเรียนครับ <laughs> วันนั้นในกลับมาจากกินแล้วแบบได้กินทุเรียนโหแทบจะร้องไห้ มันอร่อยมากทุกคน น้องเน่ไปไหนบ่อยสุดคะ ไม่รู้เลยครับผมวนๆอยู่แถว กลางๆกรุงเทพนั่นแหละพี่
ไป
โอ้ทำอะไรเนี่ย เลือกกินทุเรียนเราจะเหมาสวนไปให้ถามจริงครับ
พรุ่งนี้เท่าไหร่นี่
พรุ่งนี้วันที่14 12 13 14 14 13 13ครับ
เป็นสาวเป็นสาว เราเป็นสาว
บ้านเราเป็นสวนทุเรียนนะเน่จริงเปล่า อย่าแซวเขาอย่าแซว อย่าแซวนะ <laughs> น่ารักน้องเนสาวขวบใช่น้องเนสาวขวบ
หาว
หาวแล้วไม่ใช่เนนะ <laughs> พี่ มาเสียแล้วล่ะ อยากเห็นน้องเนถ่ายรูปซูซูไว้เนไปเล่นกับซูซูนะครับซูซูไม่ชอบถ่ายรูปอะเนจับซูซูมาแล้วแบบซูซูจะชอบแบบอยู่ได้แป๊บเดียวคือซูซูจะชอบกวนอะแบบถ้าตั้งกล้องคือซูซูจะหันหน้าหนี น่ารักไม่ไหวคือว่าน่ารักมากเลยค่ะขนาดได้ยินแต่เสียง ใช่ครับพ่อเป็นคนอารมณ์ดีครับนี่ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วครับ ชั่วโมงครึ่งครับ <laughs> จาก15 นาทีถึงบ้าน อ๋อ อยากเห็นน้องเนสถ่ายรูปได้เลยครับไว้เจอ พี่ๆเขานะครับ ชูชูเหมือนกันเลยไม่ชอบมองกล้องชูชูไม่ชอบมองกล้องจริงนะ เนี่ยบอกเลย ฝันดีครับฝันดีย่ายถึงบ้านแล้ว <laughs> มีคนบอกว่าฝากบอกคุณพ่อออกทีวีหล่อมากครับ
เออขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
มืดอ่ะหนึ่ง เอาบนไฟนี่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 เอา เอานะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่
นี่นี่ สว่างมาก ตลกอ่ะถึงบ้านแล้วนี่ถ่ายได้ไหมตรงนี้ถ่ายได้ นี่ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ให้ดู ถึงบ้านแล้ว แบตโทรศัพท์พ่อ เดี๋ยวปิดไลฟ์ดีกว่าไปปิดไลฟ์ในห้อง อ่ะพ่อนี่นะตั้งไว้เย้ถึงบ้านแล้ว thank you ครับบ๊ายบายพี่เนทเจอกัน สวัสดีครับ ไปดูบอลนะครับผมนะ 4-0 โดนยับเลยนะโห คุณพ่อ <laughs> หน้าเหมือนกันทั้งบ้านอ้าวพี่ลูกพ่อนี่เดี๋ยวแม่น่าจะอยู่แม่น่าจะรออยู่ไหมเดี๋ยวแม่ แม่ไม่อยู่แล้ว <laughs> แม่ขึ้นห้องไปแล้ว ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะไป จะปิดไลฟ์แล้วนะครับอินเทอร์เน็ตไม่ดีด้วย 29โอ้มืดมาก เฮ้ถึงห้องแล้วเดี๋ยวนี้จะไปนะครับผม bye bye ไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ นอนจะบอกว่าในนอนหลับฝันดีไม่ได้เลยเพราะแบบ 4-0 แต่ก็ฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่